หนึ่งสองสาม สวัสดีครับ เออีสานในกรุงนะครับ วันนี้ ก็จะเป็นมื้อ มื้อวันหยุดนะครับ มื้อวันแรงงาน หยุดชดเชยนะครับ วันจันทร์ ไม่อัด ได้ยินแต่เสียง ผมก็เลยมื้อนี้นะครับ เห็นใน TikTok นะครับ เขา ทอดแตงโมนะครับ บ่ฮู้ว่ามันกินได้บ่ มื้อนี้เราจะมาลองทอดเบิ่งว่า มันจะกินได้บ่นะครับ อ่า ตามกระแสนะครับ ส่วนเรื่อง จิ้งจกนะครับ ตอนนี้ ยัง ยังหาจิ้งจกบ่ได้นะครับ แล้วก็ ต้องไปศึกษาข้อมูลก่อนนะว่าแหล่งที่รับซื้อเขาอยู่หม้องใดจั่งใด เพราะว่าเท่าที่เบิ่งข่าวนะครับ เขารับซื้อจริงนะครับ แล้วก็ น่าสนใจพร้อมครับ แต่ว่าหม้องเลี้ยงนี่เราสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ รอเบิ่งก่อนครับ อุปกรณ์มาแล้ว เหลือแค่ประกอบแล้วก็ ทำการเลี้ยงนะครับ มื้อนี้นะครับ นี่ แตงโมแกะไว้แล้วนะครับ นี่ไว้แล้ว เรามาเบิ่งกันเลยว่าทอดมันสิเป็นจั่งใดนะครับ เบิ่งชัดๆกันเลยนะครับ เอาลองเบิ่งดิล่ะ เอา เฮ้ย มันทอดได้นี่นะ <laughs> เฮ้ย เข้าท่าเลยอ่ะครับ ทอดแตงโมนะครับวันนี้ มันดูเป็นจั่งใด จะเป็นจั่งใดนะครับ มันระเบิดใส่กันด้วย อืม มันเป็นน้ำมันทอด ไก่จ่อเมื่อกี้ครับ มันเลยขึ้นฟองไหม อืม ผ่านเลย เดี๋ยวรอติดตามนะครับว่ามันจะกินได้บ่ อ่า เห็นเขาทอดมาก็ต้อง ตามนะครับว่ามันทอดได้แล้วกินได้บ่ แตงโมซื้อมาในตลาดเมื่อวาน ทอดได้ปกติครับ ที่แรกนึกว่ามันสิละลาย บ่ละลายวะ ย่านอย่างเดียว ย่านแล้วมันระเบิดเลยตุบ ทีเด็ดเลยวันนี้ จะเป็นจังใดน้อโอ้ เฮ้ย นี่ครับ มีความเหลืองขึ้นมาแล้วครับ เอาให้กรอบเลยนะ เอาให้กรอบเลยครับมื้อนี้ จะได้รู้กันครับว่ามันกินได้บ่ เราเห็นเขาเฮ็ดนะครับ เราก็ต้องตามนะครับว่าทอดแตงโมมันเป็นยังไง เสียอย่างเดียวครับ บ่ได้เปลี่ยน ไอ้น้ำมันเนาะ เป็นน้ำมันทอด ไก่จ้อเมื่อกี้นี้ อืม มันลักษณะนี้น่าจะกินได้นะเนี่ย เดี๋ยวต้องลองนะครับ มันสิหวานคือเก่าบ่หรือสิเป็นจั่งใด รอดูนะครับ ถ้า กินได้นะครับ รอบหน้าเดี๋ยวจะเอาหน่วยใหญ่เลย ทอดเป็นหน่วยเลย อืม เข้าท่าแล้ว ถ้าทอดได้กินได้แล้วจะน่าต้องกินได้แหละ เพราะว่าที่แรกนึกว่ามันสิเปื่อยไปนำน้ำมันนี่มันบ่เปื่อยนะครับ นี่มัน ไหม้มา มัน หอม เออ มันสีเหลืองมาคือเราทอด ไอ้อาหารทั่วไปนะครับ อืม เข้าท่าเข้าท่า เดี๋ยวต้องมารอชิมนะครับว่า เขาสิกินได้บ่สิหวานคือเก่าบ่ เนี่ยเบิ่งนะ สิหวานคือเก่าบ่ น่าจะ ต้องลองครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามว่าสิหวานคือเก่าบ่ อืมใครเข้ามาแล้วนะครับก็ กดติดตามนะครับ เบิ่งคลิปให้จบนะครับเป็นกำลังใจให้อีสานในกรุงคือกันนะครับ เรามาหากินในเมืองกรุง ก็ จุนเจือเกื้อหนุนกันนะครับ ผ่านวิกฤต โรคร้ายไปด้วยกัน โอ้โหเหลืองอำลำแล้วครับบัดนี้ คักบ่ คักบ่ อืม บ่ได้ถือกล้องโดนมือสั่นเลยหนักเติบอยู่ตัวนี้ ผมว่าน่าจะได้ที่แล้วนะ พลิกหลายรอบแล้ว เขาบ่เละนะครับที่แรกนึกว่าแต่สิเละสิบ่เละว่ะ ผมว่าเป็นชิ้นเป็นชิ้น ตอนเป็นตอนเลย แล้วก็นี่เห็นไหม ว่าน่าจะได้ที่แล้วนะครับ เบิ่งอยู่เลยพี่น้อง เอาละครับ โอ้ เหลืองงามดีอะ แบบที่เขาทอด ไอ้ทอดปูทอดปลาเลยเหลืองให้เลย มาเบิ่งครับ <coughs> จะกินได้บ่ ให้เขา คายน้ำมันก่อนเนาะ เขาคายน้ำมันจะเข้ากัน ดีๆสิ
เฮ้ยครับเราน้องหมดตรงนั้นมาทำไมมา
หืม
นั่นไง ยัน
มันสะดุดเลยลูก
อาอยู่ครับ
สะดุดโอเคนั่งลง เรียบร้อยครับ ควันห่อยๆเลย เบิ่งมันสิหวานคือเก่าบ่ โอ้ยร้อนนะ โอ้ยร้อนร้อน ยังมีความหวานนะครับ แต่ว่าบ่มีความหอม อืม อยากกินได้บ่ก็กินได้ครับแต่มันบ่มีความหอมแต่มันหวานอยู่คือเก่า อืม ครับ กิน กินแบบบ่ต้องทอดดีกว่านะครับ แบบนี้ดีกว่า อ่าแตงโมทอด บ่ทอดดีกว่านะครับกินธรรมดา ดีกว่า โอ้กล้องสิตก กินธรรมดาแซ่บกว่านะครับทอด ทอดแล้วมัน มันยังหวานอยู่นะครับ แต่ว่ามันบ่ได้กินบ่ได้มันบ่หอมหวานคือเก่า มันหวานหวานอยู่หวานหวานเลี่ยนๆ กินแบบเดิมดีกว่านะครับ แบบนี้ก็ เราทดลองนะครับ ทดลองแล้วก็ ซื่อๆว่าเขาทอดเพื่ออิหยังหรือทอดเพื่อให้คนเบิ่ง น่าจะทอดเพื่อให้คนเบิ่งนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็รู้แล้วนะครับว่า ทอดกับบ่ทอดอันใดแซ่บกว่ากันนะครับ คือบ่ต้องทอดนะครับ ขอสรุปแล้ว กินธรรมดาดีกว่านะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ